ฮัลโหลเพื่อนๆวันนี้เบสจะมารีวิวตัวนี้นะครับเบสจะมาจัดเซตเด็ดในเซเว่นนะเพื่อนๆนี่ เป็นมาม่า OK Squid Game นะครับเพื่อนๆเป็นรส Squid Ink นะครับแล้วก็คู่กับ footlong ชีสนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเซตนี้มันจะเข้ากันขนาดไหนแล้วเพื่อนๆอย่าลืมไปลองกันด้วยนะครับเซตนี้44 บาทครับเพื่อนๆครึ่งร้อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนี่ เบสก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ สวยมากเลยอ่ะเพื่อนๆแพ็กเกจเขาแบบทำออกมาสวยมากนะครับ Squid Ink กับ footlong นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงไปเลยครับต้มน้ำก่อนนะครับอย่างแรกใส่น้ำลงไปเลยนี่ จะเป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวเรา ต้มน้ำนะครับแล้วรอให้มันเดือดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะใส่มาม่า Squid Ink ไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่ Squid Game 2นะเพื่อนๆเป็นมาม่าของโอเคของมาม่านะครับเขาเป็นผลิตภัณฑ์โอเคนะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวใส่ให้ดูเลย นี่เขาจะมีเครื่องปรุงนะครับมีลูกชิ้นนารูโตะด้วยเพื่อนๆเห็นปะ แล้วมีซอสนะครับซอสตัวนี้ แล้วก็เส้นนะครับเส้นจะเป็นสีเหลืองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเทปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะรอให้เส้นสุกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปจะพาเพื่อนๆไปดูตอนเส้นสุกเลยนะครับ เส้นก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเบสจะคีบใส่ถ้วยแล้วก็ คลุกกับซอสนะครับเพื่อนๆและเอาท็อปปิ้งของเราคือ footlong ชีสใส่ไปแล้วไปดูกันเลยนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆนี่ เบสชอบของมาม่าโอเคตัวนี้มากเลยนะครับเพื่อนๆเส้นมันจะใหญ่นะครับเพื่อนๆเบสชอบแบบพวกเส้นใหญ่ๆแบบเหมือนเกาหลีนะครับเพื่อนๆเบสชอบมากเลยนี่ คีบใส่ไปเลยเพื่อนๆใส่ให้หมดเลยนะครับ ตักขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นเราจะใส่ตัวซอสไปเลยนะเพื่อนๆนี่ เป็นซอสสีดำอย่างนี้เลยอ่ะเพื่อนๆดูดิ เป็น Squid Ink ของจริงนะครับเพื่อนๆเป็นหมึกดำเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้น่ากินนะเพื่อนๆดูดิ มือเป็นเลอะเลยอ่ะเพื่อนๆมัวแต่เทน่ากินลืมดูเลยว่ามือเลอะนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเรามาคลุกให้เข้ากันเลยนะครับเพื่อนๆนี่แล้วก็ใช้เกียบคลุกให้เข้ากันเลยนะครับ เราก็จะคลุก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 โคเลโคเลโคเลคลุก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 นะครับเพื่อนๆนี่ เรามาเดากันนะครับว่าเส้นคลุกออกมาแล้วจะเป็นสีอะไรนะครับ เบสว่าน่าจะสีดำนะครับเพื่อนๆที่เพชรถามอย่างนี้เพราะว่าตัวน้ำของมันนะครับน้ำมันของมันนะครับเป็นสีส้มนะครับเพื่อนๆ ดูดิเบสว่าสีดำแน่เลยนะเพื่อนๆอุ้ยคลุกออกมาแล้วเหมือนรามยอนเลยนะเพื่อนๆ ก็คลุกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะจัดใส่จานนะเพื่อนๆนี่เตรียมจานมาเรียบร้อยแล้วนะครับจัดจานเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนี่ น่ากินแบบนี้เพื่อนๆเหมือนรามยอนมากเลยนะครับเฮ้ยเพื่อนๆลูกชิ้นนารูโตะดูดิ คีบยากมากอะเพื่อนๆดูดิ นี่มันอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันคลุกกับสีดำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่ท็อปปิ้งของเรานะครับเพื่อนๆ footlong ชีส 29 บาทนะครับเพื่อนๆ บวกกับ มาม่าโอเครส Squid Ink นะครับ 15 บาทนะครับรวมกันเป็น 44 บาทนะครับ นี่อุ้ยเพื่อนๆดูดิ มันมีชีสเลยนะครับ เห็นชัดๆเลยนะครับ ว่ามันเป็นชีสเลยนะครับเดี๋ยวเบสจะคีบให้เพื่อนๆดูนะครับ ไปคีบไปดูนะนี่ดูดิเห็นชีสป่ะเพื่อนๆเนี่ยมันจะสีขาวๆไม่ใช่อันเดียวนะครับ เพื่อนๆทุกอันนะครับ เดี๋ยวเบสจะชิมให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ก็ตัดมาหน้ากล้องเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปชิมให้เพื่อนๆดูรสชาติจะเป็นไงนี่ โอ้น่ากินมากอะเพื่อนๆกับไส้กรอกชิมไส้กรอกกันเพื่อนๆดูดูชีสดิ นะ เอาตกเพื่อนๆโอ้โหกินเลย เพื่อนๆชีสมันแบบโอ้โหเยอะมากอะเขาให้ชีสทุกอันเลยนะครับดูดิ อันนี้รามยนต์ เพื่อนๆตัวเส้นมาม่าเขานะครับ มันจะมีความแบบ เผ็ดนิดนึงแล้วก็มีความเค็มๆหวานนิดเดียวนะครับ เค็มเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เผ็ดเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็กินกับไส้กรอกเข้ากันสุดๆเลยนะครับ ตัดเผ็ดได้ดีมากนะครับเพื่อนๆอร่อยอะเพื่อนๆดิ น่ากินไป นี่กินกับไส้กรอกเข้ากันมากนะเพื่อนเบสแนะนำให้เพื่อนลองกิน คู่นี้นะครับเพื่อนๆมาอร่อยจริงๆนะครับเพื่อนๆถ้าใครเคยลองตามเบสแล้วนะครับเพื่อนๆก็มาคอมเมนต์บอกเบสได้นะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไง เบสจะได้รู้ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนเบสหรือเปล่าสำหรับวันนี้เบสขอตัวไปกินแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเพราะอะไรดีๆมีได้ทุกวันครับบ๊ายบาย